สวัสดีค่ะ มาพบกับครูนุ้ยนะคะ ในรายวิชาเพศวิถีศึกษา วันนี้นะคะครูนุ้ยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับระบบอวัยวะของร่างกาย ทราบไหมคะว่าร่างกายมนุษย์นะคะ คือสิ่งมหัศจรรย์ มันมีระบบการทำงานหลายระบบที่ทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบย่อยอาหาร ระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อเป็นต้น รวมถึงนะคะจะมีความซับซ้อนและยังมีความลับอีกมากมายนะคะ ที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับมัน โดยระบบหนึ่งนะคะที่สำคัญสำหรับการทำงานของร่างกายอย่างมากนะคะ แต่กลับถูกพูดถึงไม่มากนัก นั่นก็คือระบบต่อมไร้ท่อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะคะวันนี้นะคะคุณนุ้ยจะมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับระบบต่อมไร้ท่อ ทราบไหมคะว่าระบบต่อมไร้ท่อทำหน้าที่อะไรบ้าง ต่อมไร้ท่อนะคะจะขับสารคัดหลั่งซึ่งเป็นสารเคมีที่เรียกว่าฮอร์โมน อันนี้จะมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนเรา ฮอร์โมนแต่ละชนิดนะคะทำหน้าที่เฉพาะและมีอิทธิพลต่อระบบการทำงานของอวัยวะในร่างกาย ต่อมไร้ท่อนะคะจึงมีความสำคัญต่อการเติบโตและควบคุมระบบต่างๆของร่างกายให้สมดุล ต่อมไร้ท่อในร่างกายของเรานะคะ มีองค์ประกอบอะไรบ้าง และทำหน้าที่อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ต่อมแรกเลยนะคะ ต่อมใต้สมองนะคะ เป็นต่อมขนาดเล็กนะคะ ตั้งอยู่บริเวณใต้สมอง จะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ อันแรกเลยนะคะ ต่อมใต้สมองส่วนหน้า สอง ต่อมใต้สมองส่วนหลัง ต่อมใต้สมองส่วนหน้านะคะ ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนต่างๆมากมายนะคะ ได้แก่ ฮอร์โมนนะคะ ควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย ฮอร์โมนที่กระตุ้นต่อมไทรอยด์ ฮอร์โมนที่กระตุ้นต่อมหมวกไตส่วนนอก ฮอร์โมนเพศนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนกระตุ้นการเจริญเติบโตของเต้านมและต่อมน้ำนม ต่อมใต้สมองส่วนหลังนะคะ ทำหน้าที่กักเก็บและปล่อยฮอร์โมนที่สร้างจากสมองส่วนไฮโปทาลามัส เช่น ฮอร์โมน การควบคุมสมดุลน้ำ ผลิตฮอร์โมนที่มีผลต่อการหลั่งน้ำนม และบีบตัวของมดลูกขณะคลอดบุตร ต่อมที่สองนะคะ ต่อมไทรอยด์ อันนี้เป็นต่อมท่อไร้ท่อนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกาย จะอยู่บริเวณลูกกระเดือกนะคะ มีสองข้างข้างละต่อม จะทำหน้าที่นะคะ ผลิตฮอร์โมนที่ควบคุมการใช้พลังงาน ทั้งจากอาหารและออกซิเจน เรียกว่าเมตาบอลิซึม เพื่อการเจริญเติบโตของร่างกาย สามนะคะ ต่อมพาราไทรอยด์ อันนี้นะคะจะอยู่ด้านหลังของต่อมไทรอยด์ เป็นต่อมที่เล็กที่สุดมีสองคู่ ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนที่ควบคุมปริมาณแคลเซียมและฟอสเฟตในเลือด สี่นะคะ ต่อมหมวกไต ลักษณะนะคะจะมีรูปร่างแบนคล้ายหมวก อันนี้จะครอบอยู่บนไตทั้งข้างซ้ายและข้างขวา จะทำหน้าที่นะคะ อันแรกเลยนะคะ ผลิตฮอร์โมนและกระบวนการเผาผลาญอาหารในร่างกาย สมดุลน้ำ เกลือแร่ และการตอบสนองต่อความเครียด ผลิตฮอร์โมนที่ควบคุมความรู้สึกทางเพศ ต่อมที่ห้านะคะ ต่อมไพเนียนะคะ อันนี้จะเป็นต่อมขนาดเล็กนะคะ อยู่บริเวณกึ่งกลางของสมองส่วนที่เป็นซีรีบัมซ้ายและขวา จะทำหน้าที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของต่อมเพศในช่วงก่อนวัยรุ่น และมีผลต่อการเข้าสู่วัยรุ่นว่าจะเร็วหรือช้า สร้างฮอร์โมนนะคะ เมลาโทนินนะคะ ที่เกี่ยวกับการรับรู้กลางวันกลางคืน ต่อมที่หกนะคะ ต่อมไทมัส ต่อมไทมัสนะคะ จะตั้งอยู่บริเวณทรวงอก ผลิตฮอร์โมนออกมานะคะ เพื่อควบคุมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และต่อมที่เจ็ดนะคะ ต่อมที่อยู่ในตับอ่อน ต่อมนี้นะคะ จะทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมนอินซูลินนะคะ เป็นฮอร์โมนที่ทำให้ระดับเลือดต่ำลง โดยช่วยให้กลูโคสเนี่ยนะคะ ผ่านเข้าเซลล์และเปลี่ยนส่วนหนึ่งเป็นไกลโคเจนนะคะ เก็บไว้ที่ตับ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยนะคะ อยู่ในระดับที่เป็นปกติ ต่อมที่แปดนะคะ ต่อมเพศ อันนี้นะคะ เป็นต่อมที่ทำหน้าที่สร้างเซลล์การเกี่ยวกับการสืบพันธุ์ ต่อมแรกเลยนะคะ ต่อมเพศของผู้ชายก็คืออัณฑะ ต่อมเพศของผู้หญิงคือรังไข่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่แรกเลยนะคะ อัณฑะ อัณฑะนะคะ จะควบคุมการหลั่งของเพศชาย ควบคุมการเจริญเติบโตของอวัยวะเพศ สร้างฮอร์โมนเพศชายชื่อเทสโทสเตอโรน และควบคุมการและควบคุมพัฒนาการความเป็นชายอย่างเช่น หนวด เครา เสียงห้าว เป็นต้น ต่อไปนะคะ รังไข่ รังไข่นะคะ จะสร้างเซลล์ไข่ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศหญิง และสร้างฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ชื่อว่าเอสโตรเจน และโปรเจสเตอโรน และควบคุมความเป็นหญิงด้วยนะคะ อย่างเช่น เสียงเล็กแหลม เอวคอดนะคะ มีประจำเดือน เต้านมขยาย เป็นต้น ระบบต่อมไร้ท่อเห็นไหมคะว่าเป็นปัจจัยภายในที่มีอิทธิพลและความสำคัญต่อสุขภาพ การจัดการดูแลและบำรุงรักษาระบบต่อมไร้ท่อได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ในทุกระบบการทำงานเนี่ยได้อย่างสมดุลและก็มีประสิทธิภาพ อย่าลืมดูแลระบบต่อมไร้ท่อกันนะคะ มาถึงช่วงคำถามแล้วนะคะครูนุ้ยมีคำถามนะคะ ต่อมไร้ท่อ ต่อมใต้สมองส่วนหน้า ต่อมใต้สมองส่วนหลัง ต่อมไทรอยด์ ต่อมพาราไทรอยด์ ต่อมไทมัส ต่อมไพเนีย ต่อมหมวกไต ต่อมที่อยู่ในตับอ่อน และต่อมเพศ ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าทำหน้าที่อะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันด้วยนะคะว่าแต่ละต่อมนะคะที่ครูนุ้ยพูดมาข้างต้นนี้นะคะทำหน้าที่อะไรกันบ้างนะคะ เด็กๆนะคะอย่าลืมดูแลนะคะ ระบบต่อมไร้ท่อของเรานะคะ ให้มีประสิทธิภาพนะคะ และการทำงานที่เป็นและจะมีการทำงานที่ร่างกายที่เป็นปกตินะคะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะใน อี พี ต่อไปนะคะว่าครูนุ้ยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้าง วันนี้นะคะครูนุ้ยขอฝากต่อมไร้ท่อไว้แค่นี้นะคะ และเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ